มาอัปเดตฟุกุกัน
ก่อนไปต่างจังหวัดมามีก็คือกังวลมาก ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเอาเข็มมาเจาะข้างนี้ที่มันไม่ได้แตก มันจะได้เท่ากัน แต่พอกลับบ้านมาปุ๊บ ข้างที่เจาะก็ไม่แตก ส่วนข้างที่แตกก็คือใหญ่ขึ้นจนจะเท่ากันแล้วค่ะทุกคน ใดๆก็คือโล่งใจนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังร่าเริงยังกินข้าว แล้วก็ที่สำคัญไม่เสียการทรงตัวด้วย ว่าการเจาะเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่านี้เราหาข้อมูลเองด้วย แล้วก็ไปปรึกษากับคนที่เลี้ยงปลาทองพันธุ์ลูกโป่งเหมือนกันด้วย เอาจริงๆตอนแรกที่เห็นก็คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แหละ เพราะก่อนเลี้ยงก็คือไปหาข้อมูลมาทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันเลี้ยงยากมากลูกโป่งเนี่ย แต่เราว่าน้องเลี้ยงง่ายนะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะคะ ปกติมามีจะใส่วิตามินรวมให้เด็กๆด้วยค่ะ ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นภูมิ กินดี ลดเครียด ไม่ผสมฮอร์โมนด้วย ลองไปหาตามกันดูนะจ๊ะ